ก็อาศัยช่วงที่ ร่างของอาจารย์ ยังอยู่ที่วัดป่าเลไลยยังไม่ได้สลายไป ก็จะทำธรรมะในแต่ละวัน เพื่ออุทิศบุญให้กับพระเดชพระคุณอาจารย์เจ้าคุณพระศรีปริยัติโกศล ในนามลูกศิษย์ ที่ได้อยู่ร่วมวัดเดียวกับท่าน มาเกือบ 40 ปี พระเดชพระคุณท่าน สอนให้เรามีเมตตากรุณา และสอนให้เรารู้จักอยู่ในโลกอย่างมีความสุข ไม่ว่าชีวิตความเป็นสมณะหรือเป็นฆราวาส ท่านสอนว่า คนเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะไม่พ้นโลกธรรม ท่านเคยยกตัวอย่างหลายๆครั้ง เมื่อสมัยเรียนปท.12 ก็ได้ถามท่านว่า อาจารย์บอกว่าคนเราเนี่ย มีปัญหาที่ไหนก็จะต้องอยู่ที่นั่น และทำไมพระพุทธเจ้าคุณหลวงพ่อโต เวลาพระทะเลาะกันต้องหนีไปอยู่ที่อื่นต้องหนีเข้าป่าด้วย ท่านก็บอกว่า พระพุทธเจ้าท่านต้องการที่จะให้พระที่ทะเลาะกันเนี่ย ได้มีความรู้สึกบ้างว่าถ้าท่านไม่อยู่องค์หนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น ท่านก็ชี้แจงให้เรามีความเข้าใจ ว่าพระพุทธเจ้าหรือหลวงพ่อโตเนี่ยท่านไม่ได้หนีปัญหา แต่ไปเพื่อให้เกิดความรู้สึกแก่ผู้ที่อาศัยบุญของพระองค์หรือในศาสนาของพระองค์ และเจ้าคุณศรีท่านก็สอนว่าให้เราเนี่ย ต้องรู้จักทำใจไม่ว่าทำอะไรก็ตามมันไม่ได้อย่างสิ่งที่เราต้องการ อย่างที่ท่านเคยเทศน์ ท่านบอกว่า มีน้ากับหลานสองคน ก็เดินทางไป ทั้งสองคนก็ไปอยู่บนหลังลา เมื่อเดินไปได้หน่อยหนึ่งก็มีคนนินทาว่าโอ้น้าหลานคู่นี้ ลาตัวนิดเดียวแต่ดันขึ้นไปตั้งสองคนไม่สงสารลาบ้าง น้าก็เลยให้ หลานอยู่บนหลังลา ตนเองก็จูง พอจูงไปได้หน่อยก็มีคนว่าอีกแล้วว่า โอ้หลานคนนี้เอาเปรียบ ให้น้าตัวเองจูงได้ยังไงตัวเองเอาเปรียบ ก็ผลัดกัน ให้หลานจูงตัวเองขึ้นไปบนหลังลาบ้าง เมื่อไปได้หน่อยหนึ่งก็มีคนนินทาอีกแล้วมีคนกล่าวถึงอีกแล้วว่า โอ้คนคนนี้ เอาเปรียบให้หลานจูง ตัวเองนั่งอยู่สบายเชียว ก็เลยลงทั้งสองคนจูงไป จูงไปก็มีคนว่ามีคนนินทาอีกแล้วว่า ลาเขามีไว้ขี่ ดันไปจูงทั้งสองคนอย่างนี้บ้าหรือเปล่า ฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม มีคนชอบบ้างคนไม่ชอบบ้างคนนินทาเราบ้าง คนรักเราไม่ว่าเราทำผิดก็สรรเสริญเรา คนที่ไม่ชอบเราแม้แต่เราทำถูกก็หาเรื่องนินทาด่าว่า นินทาฉะนั้นท่านบอกว่าให้ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาของคนเราที่เกิดมาก็จะต้องเจอนี่ก็เป็นเทศนาหนึ่งที่เคยได้ฟังเคยได้ฉันข้าวและอาจารย์นั้นเทศให้ฟังที่ศาลาสมเด็จ ฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่าน ได้อบรมสั่งสอนให้พระเณรได้เรียนรู้ ว่าเราเกิดมาก็จะต้องทำใจไม่มีสิ่งใดที่จะ ได้ตามประสงค์ของเราทุกอย่าง อย่างที่มีภิกษุรูปหนึ่งถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญมากมีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ แต่ทำไมพระองค์ยังปล่อยสัตว์โลกปล่อยมนุษย์ให้มีความลำบากอยู่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสแก่พระภิกษุรูปนั้นว่า มีสี่ข้อที่ตถาคตหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยทำไม่ได้ คือหนึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือวิบากกรรมคนอื่นได้ เพราะว่าเป็นกรรมของบุคคลนั่นเองใครทำกรรมดีก็ต้องรับกรรมดี ใครทำกรรมไม่ดีก็ต้องรับกรรมไม่ดี ข้อที่สองปัญญา ไม่สามารถให้กันได้ต้องมีการฝึกฝนต้องมีการอบรม ด้วยตนเองจึงเกิดปัญญาได้ 3ความรู้ความเข้าใจของธรรมะ ไม่สามารถที่จะบันดาลให้รู้ได้ จะต้องเป็นคนที่มีบุญมีวาสนามีความเข้าใจ ได้ปฏิบัติให้เข้าถึงจึงจะพิสูจน์ได้เองว่านั่นคือธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วก็สี่คนไม่มีวาสนา จะไม่เข้าถึงธรรม ถึงแม้แต่จะได้ฟังธรรม ได้มีความประพฤติปฏิบัติ พุทธเจ้าเทศก็ไม่สามารถจะรู้ได้ ต้องเป็นคนที่มีบารมีเคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติจึงมีความรู้มีความเข้าใจ เหมือนกับฝนที่ตกทั่วไป ไม่สามารถที่จะทำให้ต้นไม้เปียกถึงรากได้เหมือนกัน ฉะนั้นพระธรรมที่มีอยู่ของพระพุทธเจ้าทุกที่ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงคนที่ไร้วาสนาได้ จึงเรียกว่าคนยังไม่มีบุญพอนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มีโอกาสแล้วได้มาใช้ชีวิตในโลกนี้ก็ควรเร่งรีบทำความดี ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยมก็ตาม แต่ละคนนั้นจะต้องมีบุญมีวาสนาธรรมมาต่างกัน เราก็อย่าเชื่อประมาทในธรรม ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถจะกำหนดเป็นธรรมะได้แม้แต่ตัวเรา แม้แต่ลมหายใจที่เราหายใจอยู่ ก็ขอบุญกุศลที่ได้ ให้ธรรมะนี้ ขออุทิศถวายพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระศรีปริยัติโกศล ปีชามหาปัญโญผู้ล่วงลับไปแล้วไปสู่สุคติในสัมปรายภพ